สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ตอนนี้น้องสมนะคะพามาเบิงแพะนะคะ อของเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงแพะนะคะหรือหนุ่มน้อยนะคะผู้เลี้ยงแพะนะคะ อยู่ที่อำเภอเสิงสางนะคะ โคราชบ้านเฮานี่เองนะคะ ท่านผู้ชมจำได้บ่ตัวนี้คือเจ้าใบเตยนะคะใบเตยเป็นพันธุ์แองแองโกพื้นเมืองนะคะ โตบ่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมน้ำหนักประมาณ สามสิบ สามสิบห้าโลประมาณนี้นะคะเจ้าเองเจ้าแองโกตัวนี้นะคะ ตอนนี้กะน้องสม ส่งต่อให้กับ น้องนะคะน้องพงนะคะ มาเลี้ยงอยู่ที่เสิงสางนะคะ ตัวนี้น้องพงซื้อช่วงประมาณปีใหม่นะคะท่านผู้ชมซื้อช่วงปีใหม่ให้ลูกไปแล้วนะคะพูนลูกอยู่ทั้งผุนนะคะ จะได้เป็น ลูกผสมนะคะบอยแองโกนะคะเพราะว่าตัวนี้ พอสิเป็นเจ้าสตังนะคะ นอนอยู่ข้างๆข้างๆเสานะคะขาวหัวโล้นนะคะ ข้างบนก็จะเป็น ไอ้เจ้าน้ำตาลนะคะเจ้าน้ำตาลนี่เป็นลูกน้ำเชื่อมนะคะ ตัวนี้แม่สิมีไอ้ตัวนี้ก็คือแม่เขาก็สิมีเป็นลูกผสมคาลานำนะคะตัวนี้ ให้ลูกนะคะเบิ่งลูกเด้อลูกงามๆนะคะเป็นสายแฟนซีไปเลยนะคะลูกเป็นสีหมอก นะคะตัวแม่นะคะตัวนี้ก็ลูกเจ้าสตังคือกันนะคะ เริ่มอ่าลูกของเจ้าสตังนี่เริ่มเริ่มให้พันธุกรรมแล้วเริ่มเริ่ม เริ่มงามแล้วแม่นะคะ บัดที่นี้นะคะเฮาสิมาเว้ากันนะคะในเรื่องของการต้นทุนของการเลี้ยงแพะนะคะ แพะสองตัวเนี่ยนะคะน้องสมให้น้องนี่ราคาอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะคะ หมื่นกว่าบาทนี่ก็คือแม่ท้อง อีใบเตยนี่เอามาได้สามมื้อออกลูกนะคะ ส่วน อ่าอีกตัวหนึ่งนี่ก็คือออกลูกอยู่ อยู่บ้านกวดแล้วน้องมาเอานะคะ หมื่นหนึ่งพันบาทนะคะตัวนี้ อ่าน้องนี่ก็สิบ่ได้มีต้นทุนนะคะเป็นเงินเก็บนะคะน้องพงนี่ ถือว่าเป็นวัยรุ่นอีหลีนะคะ <laughs> ในรุ่นดีๆอ่ะก็คือน้องอายุแค่สิบเจ็ดปีนะคะแล้วน้องก็เหมือนแบบพี่ผมอยากได้แพะราคาถูกๆเนาะ พี่มีอยู่ราคาถูกๆแต่แต่แม่อาจสิบ่งามเด้อแม่บ่แม่นแม่บ่งามดอกแม่มันตัวน้อยนะคะแต่ว่า พอมันโอเคนะอ่านี่น้องพงนะคะพอมันสิโอเคมากๆนะคะ เพราะว่า พอมันสวยนะคะ พอดีน้องสมเอา เจ้า อ่าพ่อพันธุ์นะคะมาให้นะคะพ่อพันธุ์นี่น้องสมเอามาจากหนองมอดนะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะเอามาส่งน้องอยู่เสิงสางนะคะ ติดรถมานะคะติดรถมาให้น้องนะคะ <coughs> นี่ นี่เป็นลักษณะการเลี้ยงแบบ แบบสบายๆนะคะอาหารที่น้องให้นะคะก็สิเป็นกระถินนะคะ กระถินนะคะ ตัวนี้ก็สิวัยรุ่นแน่นะคะแต่ว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพ่อเลือดร้อยนะคะพ่อเลือดร้อย <coughs> ลูกที่ได้มาก็สิเป็น เอฟ หนึ่ง นะคะ นู่น ลูกเจ้าใบเตยนะคะ เจ้าสตางค์นี่ให้ให้โครงดีมากท่านผู้ชมให้เนื้อให้ลูกสวยมากนะคะสวยทุกโตนะคะ ใบเตยนี่เห็นอ้วนๆบ่ได้มีลูกในท้องนะคะกินหลายนะคะ กินหลายนี่เป็นลักษณะโรงเรือนนะคะโรงเรือนของน้องนะคะ บนต้นทุนที่ต่ำๆนะคะ บ่ได้มีต้นทุนการสร้างโรงเรือนหลายนะคะเพราะว่าเป็นมือใหม่อีหลีนะคะมือใหม่หัดเลี้ยงจริงๆนะคะ น้องอยากเลี้ยงแพะนะคะ น้องก็สิเน้นเรื่องอาหารนะคะ อาหารก็สิเป็นกระถินกับหญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเนเปียบ่ได้มีอาหารเสริมนะคะหัวอาหารไม่มีเลยนะคะเลี้ยงแค่สองอย่างนะคะ โรงเรือนก็สิ ง่ายๆนะคะเป็นวัสดุที่มีใส่อยู่แล้วนะคะ วัสดุมีใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สิให้เกษตรกรหรือพี่น้องนะคะที่แบบว่าอยากเลี้ยงแพะเนาะ ก็เบิ่งนะคะเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้นะคะสังเกตว่าเรื่องขี้นะคะขี้แพะน้องก็สิหาหยังแอมๆไว้บ่ให้มันเข้าไปนะคะบ่ให้แพะเข้าไปเล่นในหั้น เฮ็ดแบบบ้านๆเลยนะคะ
เนี่ยนะอืม มันจะเป็นวัฏจักรของมันเนี่ย มันชิง
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เอามาแลก
เป็นจ่าฝูง
นะไปละขึ้นไปละเนี่ย
เปลี่ยนกับเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงแพะนะคะสำหรับ
รุ่นเดียวกันไง กี่เดือนนะลูกใบเตยกี่เดือนแล้วนะ
คนที่มีต้นทุนต่ำๆนะคะเราสามารถ
อ่ะสองเดือนนะสามเดือนนั้นเป็นพี่อยู่
ซื้อแพะมาเลี้ยงได้นะคะตอนนี้น้องก็ได้
เขาเป็นพี่อยู่เขาเป็นพี่อยู่
ลูกสองตัวแล้วนะคะลูกที่เป็นตัวแม่นะคะ
ตัวมันปึ๊กเลยนะ
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะตามต้นทุนที่เรามีนะคะเนาะ
ตัวผู้พัฒนาการมันจะไวกว่าตัวดู
มันก็สิเป็นการ เก็บสะสมนะคะแพะ
ว่าอีกเดือนหนึ่งมันจะเป็นยังไง
นะคะ นี่ค่ะ
ดมกันก่อน
เอาคลิปมาแลกเปลี่ยนกันนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสมลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นหนึ่งเดือนเนาะ อันนั้นหนึ่งเดือน